ระวังรถหลัง
สวัสดีครับพวกอิสุเบพากันบุรีกาเฟน้องจูเนียร์นะครับวันนี้เรามากินอะไรจากร้านเมืองปราจีนนะครับผมเป็นร้านเด็ดที่สุดเขาเรียกย่าน ตรงพระรามนะครับผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะอันนี้คือเจ้าของร้านนะฮะแล้วเรามาสัมภาษณ์กันว่าเขาเปิดก๋วยเตี๋ยวมานานหรือยังแล้ว รสชาติเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อพัดครับ
พี่พัฒน์ใช่ไหมครับผม
ครับผม
เห็นว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับผม
ครับ
เปิดมานานยังครับ
ได้ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับผมแล้วผลตอบรับเป็นไงนะครับมีลูกค้าเข้ามากินเยอะไหมเอ่ย
ครับ ก็เยอะครับช่วงนี้แต่ช่วงได้เรื่อยๆครับก็ยังได้อยู่ครับ
ช่วงนี้ก็ได้เรื่อยๆก็ยังได้อยู่โอเค
ครับ
ทีนี้ผมอยากถามว่า signature ของพี่ที่ทำให้พี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วลูกค้ามากินเยอะ อะไรเงี้ยแบบอยากมากินร้านพี่อะ signature ของพี่คืออะไร
ก็น่าจะ ขาหมูมั้งเพราะส่วนใหญ่ขาหมูคนมาทานเยอะ
ขาหมู ขาหมูขายดีกว่า
ทานเยอะเป็นอีก
เห็นว่ามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดขาหมูแล้วก็พวกอาหารตามสั่งเช่นกะเพราตามเมนูนี้
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผมถามว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาร้านพี่เขาสั่งอะไรเยอะมากที่สุด
ถ้าเยอะก็ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นนะก๋วยเตี๋ยวตุ๋นใช่
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋น อันดับหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วย
ด้วยพวกขาหมู
ข้าวขาหมู
ใช่กะเพราก็จะลองๆหน่อย
ลองหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าผมได้ลองชิมของเป็นกะเพราหมูตุ๋นที่ผมได้กินรสชาติโอเคมากเลยแต่ถามว่าพี่มีสูตรเคล็ดลับเด็ดๆทำให้ลูกค้าถึงติดใจ
ใช่ สูตรเหรอ
เหมือนว่ารู้สึกว่าลูกค้าต้องมาร้านพี่อย่างเงี้ยความรู้สึกอย่างเช่นเป็ดอย่างเงี้ย พี่ มี signature ยังไงทำให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้ำโอเคเป็ดโอเค
อาจจะเป็นเพราะว่าของที่เราซื้อ
ครับ
สดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวัน
ซื้อทุกเช้าเลยอะไรประมาณนี้ใช่ครับทุกอย่างทำเองหมดครับไม่ได้ซื้อเขามาอีกทีนึงไม่ใช่
ทุกเช้าใช่ไหมครับ ครับ อย่างเช่นทั้งกระเทียมเจียวเอยอะไรเอยก็ทำเองหมด
ใช่ ใช่ทำเองหมด
พี่ทำคนเดียวใช่ไหมครับหรือว่ามีคนช่วย
ทำกับแฟนครับ
ทำกับแฟนสองคน
ครับช่วยกันครับ
ก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่
ครับ
โอเคทีนี้ผมจะฝากโปรโมทร้านพี่แล้วก็ผมเป็นเซลล์อีซูซุนะครับสมมติว่าถ้ามีลูกค้าสนใจอีซูซุไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่อย่างเช่นพี่เป็นพ่อค้าเงี้ยก็สามารถออกรถได้โดยสมมติว่าพี่ไม่มีสลิปไม่มีเดินรายการบัญชีถ้าพี่มีบิลก็สามารถออกรถได้เลยเอกสารแค่เพียงบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับออกรถได้
ครับ ได้ ครับ
โอเคครับถ้าลูกค้าที่มาชิมหรือมากินร้านนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านบอกทางได้เลยเดี๋ยวพี่แนะนำร้านครับบอกพิกัดร้าน
อ่า เข้ามาทางหลังค่ายครับ
หลังค่าย
หลังค่ายแล้วจะเจอป้าย เลี้ยวขวาเข้าวัดดงพระราม
ออกวัดดงพระรามเสร็จปุ๊บ
ขี่เลยวัดมาครับผมจะอยู่ขวามือ
ครับ
สัก200 เมตรมั้งเลยวัดมา 200-300 เมตรประมาณนี้ครับ
200 เมตรเนาะ สมมติว่าถ้าลูกค้าที่อยู่ทางโซนปราจีนนครนายกนะครับก็มาทางหลังค่ายได้เลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามาจากโซนจันทคามกบินก็มาจากตรงไหนนะพี่ปากทางตรงนี้
ไป โค้งวัดหนองกระจับ
โค้งวัดหนองกระจับใช่ไหมเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ตามทางเลย
ร้านพี่อยู่ทางซ้ายมือแต่ถ้ามาทางหลังค่ายก็ร้านพี่อยู่ทางขวามือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวพี่บอกเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แนะนำ ร้านพี่ยังไง
ก็ถ้าสั่งล่วงหน้านะครับก็เบอร์092ครับ565 2713
โอเคครับพี่
หรือจะสั่งในไลน์แมนก็ได้ครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวต้มตุ๋นนะครับ
สั่ง LINE MAN อ๋อโอเคมี LINE MAN ด้วยง่ายเลยพี่โอเคขอบคุณนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ